สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดในช่วงกลางเดือนของ iPhone 2 รุ่นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าขายดีทั้ง 2 รุ่นสำหรับ iPhone 15 แล้วก็ iPhone 13 นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นกลางเดือนนะครับ ก็ลดราคาน่าสนใจทั้ง 2 รุ่น ไม่ว่าจะเป็น iPhone 15 ซึ่งจะเป็นรุ่นใหม่กว่าทางด้าน iPhone 13 นะครับ ราคาปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็มีการปรับลดราคาลงทุกเดือนนะครับสำหรับ iPhone 15 นั้น ขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้วนะครับ เท่ากันเลยกับทางด้าน iPhone 13 แต่ว่าจะดีกว่าก็คือด้านหน้าจะไม่ได้เป็นรอยบากแล้วนะครับ จะเปลี่ยนมาใช้เป็น Dynamic Island ส่วน iPhone 13 หน้าจอเป็นแบบรอยบากนะครับ ในเรื่องของชิปการประมวลผลก็จะเป็นตัวเก่ากว่าทางด้าน iPhone 15 ซึ่งราคา 2 รุ่นนี้ก็ปัจจุบันนะครับสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปร ราคาจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ 6-7,000 บาทเลยนะครับ ส่วนการซื้อแบบติดโปรก็ต่างกันเกือบ 10,000 บาทนะครับ นี่เป็นความน่าสนใจของ iPhone 2 รุ่นนี้ ใครมีงบเยอะก็แนะนำเลือก 15 นะครับ ส่วนคนที่มีงบไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลือกเป็น iPhone 13 ไปใช้งานได้ ซื้อวันนี้ใช้งานได้อีกหลายปีทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ คลิปวันนี้มีราคาพิเศษมีโปรพิเศษในช่วงกลางเดือนมาสรุปให้ได้ดูกันนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 แล้วก็ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 17 มิถุนายน ปี 2025 นะครับ ซึ่งก็จะมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้เลยนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับ iPhone 15 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 32,900 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 28,990 บาท ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับโปรโมชั่น Mid Month Sale นะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเก็บคูปองส่วนลดเพิ่มได้อีกถึง 2,000 บาทเลยนะครับ แล้วก็จะมีคูปองเป็นลด 10-20%ด้วย กดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูคูปองส่วนลดก่อนได้ วิธีการจ่ายเงินถ้าเราเลือกสีเลือกความจุแล้วนะครับ ในขั้นตอนของการจ่ายเงินเราก็เลือกได้เลยว่าเราสะดวกที่จะจ่ายแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่าน mobile banking การจ่ายผ่าน wallet จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าอยากจะผ่อนเขาก็ให้ผ่อนสูงสุดถึง 20 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 1,044 บาทต่อเดือนเท่านั้น ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถเลือกผ่อนกับ Lazada ได้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 15 เลือกมาให้ 1 ล้านเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่มีราคาถูกที่สุดใน Lazada แล้วก็ขายโดยทาง Apple เองด้วย ใครสนใจนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์แรกนะครับ กดเข้าไปแล้วไปเก็บคูปองส่วนลดแล้วก็สั่งซื้อกันแบบง่ายๆได้เลย ส่วน iPhone 13 นะครับ ร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Apple นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 14,890 บาท เก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มอีกได้นะครับ อาจจะเหลือประมาณ 12,890 หรือว่า 13,890 ขึ้นอยู่กับว่าท่านเก็บคูปองได้เยอะแค่ไหน วิธีการจ่ายเงินเหมือนกันนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้โอนผ่านทางธนาคารจ่ายผ่าน mobile banking หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุดถึง 20 เดือนเลยนะครับ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 744 บาทต่อเดือนเท่านั้น ในส่วนของสีก็มี 2 สีสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งนะครับสำหรับ iPhone 13 จาก Lazada ร้านนี้ก็น่าสนใจขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายสำหรับแคมเปญ Mid Month Brand Sale นะครับ ก็จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ กดเข้าไปที่ลิงก์ที่ 3 ของ Lazada ได้เลยนะครับ สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้ ราคาอาจจะเหลือ 13,900 หรือว่า 14,900 นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีสำหรับความจุก็มี 3 ความจุ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจจะหมดเป็นบางสีบางความจุ ซึ่งท่านสามารถกดที่ลิงก์เข้าไปเช็คกันก่อนได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่าน mobile banking ทำได้ทั้งหมด สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada ซึ่งผมเลือกเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุด มีส่วนลดเยอะที่สุดนะครับ มาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ชอบรุ่นไหน ลองจิ้มที่ลิงก์เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ถ้าเราเก็บคูปองได้เยอะ ส่วนลดเยอะก็ค่อยสั่งซื้อ แต่ว่าถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างสำหรับ iPhone 15 นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple เป็นร้าน Shopee Mall นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 29,000 แต่ว่าตอนนี้จะหมดเป็นบางสีบางความจุนะครับ วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็เลือกได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าอยากจะผ่อนเขาให้ผ่อนสูงสุดถึง 48 เดือนเลยครับ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 558 บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งการผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนกับ Shopee ได้นะครับ กดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับ iPhone 15 นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ 15,900 ก็ลดราคาเหลือ 24,890 บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีกนะครับ 3-4,000 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 15 จาก Shopee นะครับ เลือกมาให้ 2 ล้าน ไปปิดท้ายกันที่ iPhone 13 จาก Shopee นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 15,900 บาท ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเก็บโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมได้นะครับ ราคาอาจจะเหลือประมาณ 13,900 ถึง 14,900 วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง 48 เดือนนะครับ หรือว่าผ่อนได้ถึง 4 ปี ผ่อนสบายๆนะครับ เพียงเดือนละ 425 บาทต่อเดือนเท่านั้น เลือกกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 16,200 บาท เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีก 2-3,000 นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ iPhone 13 จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้าง เป็นโปรโมชั่นใหม่สำหรับ iPhone 2 รุ่นนี้นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 15 ซึ่งก็จะมีหลายราคาหลายโปรโมชั่น แบบแรกเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 18,000 บาท ลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 14,100 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 26,900 บาท ลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ราคา 14,100 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 14,600 แล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ราคา 14,600 เหมือนกัน พิเศษสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานนะครับ รับส่วนลดเพิ่มอีก 2,000 บาท ซึ่งถ้าเราใช้ส่วนลดราคาก็จะเหลือเพียง 12,100 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใช้ dtac มานาน ส่วน iPhone 13 สำหรับค่าย True dtac 5G นะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 29,900 โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้า dtac ใช้งานมา 90 วันขึ้นไปซื้อได้ที่ราคา 12,200 แต่ที่พิเศษก็คือจะเป็นโปรสำหรับลูกค้า dtac ที่ใช้งานมา 12 เดือนขึ้นไปนะครับ ราคา 7,600 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนแล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ ราคา 7,600 พิเศษนะครับ ถ้าใช้ dtac มานานก็รับส่วนลดสูงสุดอีก 2,000 บาท ซึ่งตรงนี้ iPhone 13 ก็จะเหลือเพียง 5,600 บาทเท่านั้นสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 15 หรือว่า iPhone 13 ก็สามารถไปสอบถามหรือว่าไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ dtac Shop นะครับ หรือว่าศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขา ส่วนค่ายที่2นะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 15 สามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 14,200 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ AIS นะครับ อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ย้ายค่ายลดเพิ่มอีก 1,000 บาท ราคาเหลือ 13,200 มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 3 ความจุ ส่วน iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 7,600 นะครับ ย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 เหลือ 6,600 มีให้เลือก 2 สี วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับ หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับ iPhone 15 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 14,100 ทุกแพ็กเกจเลยนะครับ แต่ว่าบางแพ็กเกจก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับ เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 ราคา 14,100 โปร 1199 ราคา 14,600 โปร 899 ราคา 16,200 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ ส่วน iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 8,350 บาทนะครับ ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 ถ้าเป็นลูกค้าของ True นะครับ ใช้งานมา 12 เดือนขึ้นไปก็ราคา 8,350 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 โปร 1199 ราคา 9,550 โปร 899 ราคา 13,050 บาท เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 15,900 ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อไม่ว่าจะเป็น iPhone 15 หรือว่า iPhone 13 จากทางด้านค่าย True นะครับ ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ iPhone 13 เป็นราคาในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ